ในวันคล้ายวันเกิดนะคะน้องโกกิ ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก น้องโกกิอธิษฐานนะคะ
น้องต้องยกเคไหมเนี่ย
ก็คงจะยกเค้กไม่ได้อ่ะเป่าเทียนของเรานะฮะ และในช่วงนี้นะคะก็ ให้บอสบิ๊กนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่ชายสุดที่รักของน้องโกกินะคะเป็นผู้อวยพรนะคะ
ครับวันนี้ก็ เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องโกกีนะครับผมก็ ขอให้อวยพรให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง เงินทองเป็นของนอกกายแต่ก็สำคัญอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อะไรก็ไม่สำคัญเท่าสุขภาพ มีกันแค่นี้ครอบครัวของเราแล้วก็ครอบครัวโตเกียวมิวสิกนะครับผมแล้วก็ทีมงานทุกคนวันนี้ก็ อวยพรให้น้องโกกิเดินทางตลอดปลอดภัยให้คนรัก FC ชื่นชมเมตตาตลอดไปครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณบอสบิ๊ก
ตัวแทนจากโตเกียวมิวสิกมีไหม น้องสแตมป์
ก็
เบื้องหลังแล้วนะ
เนื่องในวันเกิดของพี่โกกิในค่ำคืนนี้นะคะ ก็ขอให้พี่โกกิมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ขอให้มีแต่คนรัก คนเอ็นดูนะคะ ตลอดปีตลอดไปร่ำร่ำรวยรวยธุรกิจที่กำลังจะเปิดใหม่ในเร็วๆนี้ฟินแลนด์คาเฟ่ใช่ไหมคะฟินแลนด์คาเฟ่ค่ะทุกคนก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะขอให้มีแต่คนรักคนเอ็นดูตลอดไป เป็นพี่โกกิบอกเลยว่าเป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆในโตเกียวมิวสิกนะคะ ถึงจะ รู้จักกันไม่นานแต่ก็เป็นคนที่น่ารักกับทุกๆคนนะคะ ก็ขอให้พี่โกกิมีความสุขมากๆนะคะ
แม่แซมแม่แซม
ตัวแทนจากหลังบ้าน
ค่ะก็
อันนี้แม่แพมนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนจากทุกคนหลังจากหลังบ้านเนาะก็ อยู่กับโกกิมาประมาณ6 เดือน แต่ก็เหมือนอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนหนึ่งวันแต่เรามี100เรื่องราวเนาะแต่โกกิจะเป็นคนที่คิดเร็ว จะมีความเหมือนกันกับผู้ใหญ่บ้านเลย คือคิดได้แล้วก็ต้องทำให้ได้ อันนี้คือเป็นข้อดีมากๆของผู้นำทัพของพวกเรานะคะ ก็เนื่องในโอกาสวันเกิดก็ขอให้ แบบ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง สวยวันสวยคืนนะคะ แล้วก็ขายงานให้ได้ร้อยล้านพันล้านนะคะ แต่มีข้อหนึ่งก็คือในโอกาสนี้นะคะ เรามีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วนะคะ ก็ขอให้น้องสาวของเรา เจอเนื้อคู่ไวๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่เนื้อคู่มางานอยู่แล้ววันนี้นะ
คนไหน
แอบอยู่แถวนี้แหละ
คนไหน น้องโกกิค่ะเชิญค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกๆคนที่มาในวันนี้ก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีทุกคนก็ขอให้วันนี้ทุกคนเสพ moment ดีๆร่วมกันไปนะคะ ทุกคนค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
ขอบคุณน้องโกกิค่ะ
ขอบคุณ FC ด้วยนะคะที่ เข้ามาร่วมแสดงความยินดี ถ้าไม่มี FC ก็ไม่มีพวกเราในวันนี้ขอบคุณเสมอ ทุกๆกำลังใจคือ แรงผลักดันให้เราเดินต่อไปข้างหน้าขอบคุณมากๆค่ะ